ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไทสีแดง Sunchonglic รุ่น หนึ่งพัน วี เอ ตัวนี้เป็นของลูกค้าจากกทม ลูกค้าเคยส่งมาซ่อมแล้วครั้งมึง เมื่อเดือนกรกฎาคม อ่าแล้วอ่าราวๆวันที่ ถ้าจำไม่ผิดนะวันวันที่สิบนะครับ อ่าครั้งก่อนส่งมาซ่อมด้วยอาการ error ไม่ run ลูกค้าบอกจิ้งจกเข้าเนาะ นะครับก็มี MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดเอากลับไปใช้ได้ประมาณเดือนกว่าๆกรกฎาเดือน สิงหากันยาประมาณเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนนะ ก็ ตัวเครื่องก็มีอาการเดิมนะครับ อ่า error ไม่ run ลูกค้าบอกว่าฟิวส์ขาด เหมือนเดิม นะครับก็แสดงว่า อ่า MOSFET น่าจะช็อต เหมือนครั้งที่แล้วเนาะ แต่ระยะเวลา มันเลยระยะเวลาประกันเนาะนะครับก็ตัว ตัวเครื่องรับประกันหนึ่งเดือนหลังจากที่ซ่อมถ้าซ่อมไปแล้วเสียจุดเดิม นะครับถ้าเสียจุดเดิม ที่ซ่อมไปก็ ภายหนึ่งเดือนสามารถเคลมได้หนึ่งครั้งนะฮะส่งกลับมาเคลมได้หนึ่งครั้งถ้าเสียจุดเดิมนะ นะครับ อันนี้ของลูกค้าเกินหนึ่งเดือนแล้ว คือส่งมาซ่อมก็ จะต้องมีค่าซ่อมตามปกติเนาะเพราะว่าเลยเลยเงื่อนไขรับประกันไปแล้ว นะครับ อาการฟิวส์ขาด ก็น่าจะมี MOSFET ช็อตนะฮะเดี๋ยวแกะตรวจเช็ค ดูนะครับว่ามันช็อตตรงไหน MOSFET ตัวไหนตัวเดิมที่เปลี่ยนไปครั้งที่แล้วหรือเปล่า ครับครั้งก่อนที่ซ่อมไปได้อ่าเปลี่ยน MOSFET ตัวนี้นะ นี่นะครับ MOSFET ตัวนี้ตำแหน่งนี้ช็อต แต่ครั้งนี้นะครับมาช็อตตำแหน่งนี้ นะ MOSFET ตัวที่ช็อตถอดออกไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวติดตั้ง MOSFET ตัวใหม่เข้าไปวัดสัญญาณ และเดี๋ยวมาทดลองเครื่องนะครับ ครับก็จัดการเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อย แล้วก็วัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัว สัญญาณก็ เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์ปกติทั้งสี่ตัว เดี๋ยวจะทดสอบรันเบื้องต้นดูนะครับว่าตัวเครื่องจะ ทำงานได้ปกติหรือเปล่า ตัวเครื่องมันมีไฟค้างอยู่นะครับ power supply หนีบแล้วมัน spark อ่ะจ่ายไฟที่ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ อ่า limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์ อ่ะเดี๋ยวจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามา จ่ายไฟ เอ ซี เข้ามาแล้ว อ่าตัวเครื่องเริ่มรัน เดี๋ยวดูกำลังวัตต์นะครับ ต้องอยู่ที่ ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์ อ่าเมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปที่ราวๆหนึ่งร้อยสองวัตต์เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดวัตต์ หนึ่งร้อยห้าวัตต์อ่ะโอเคนะครับรันเบื้องต้นเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ ก็ เดี๋ยวใส่แผ่นเหล็ก ประกับยึดมอสเฟตแล้วเดี๋ยวทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่ง อ่ะครับทีนี้มา ทดสอบที่ กำลังวัตต์สูงๆดูนะครับว่า ตัวเครื่องจะสามารถ ทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ปรับกระแสขึ้นไปที่ สิบแปด แอมป์ ที่กระแส สิบแปด แอมป์นะครับ ตัวเครื่องต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ ห้าร้อยเก้าสิบ ถึง หกร้อย วัตต์นะ ถึงจะถือว่าปกตินะอ่าเดี๋ยวดูกำลังวัตต์ ห้าร้อยเก้าสิบแปด วัตต์สูงสุดนะ อ่ะห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ห้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ อยู่ในช่วง ห้าร้อยเก้าสิบ ถึง หกร้อย วัตต์ ถือว่าปกติครับ หกร้อยหนึ่ง วัตต์ อ่า ประมาณนี้ฮะ หกร้อยหนึ่ง วัตต์สูงสุด อ่ะ โอเค แสดงว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกติ อ่ะ พัดลมก็ หมุนปกติทั้งสองตัวไม่มีปัญหาใดๆ อ่ะครับ ก็อาการ Error ไม่รัน ครั้งนี้ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับ ส่วนสาเหตุก็ ถ้าไม่ไม่มีจิ้งจกครั้งที่แล้วลูกค้าบอกจิ้งจกเข้าเนาะ แต่ครั้งนี้ถ้าไม่มีจิ้งจกเข้าก็ อาจจะ เกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ หรือ อ่า การทำงานของ MOSFET มันอาจจะไม่เข้ากันนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเปลี่ยนตัวนี้ ส่วนตัวคู่มันพังนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่า MOSFET เก่า MOSFET ใหม่อย่างเงี้ยบางทีเราเปลี่ยนเบอร์เดิมก็จริงแต่ว่า ของเก่ามันผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ค่าต่างๆมันก็อาจจะมีเสื่อมลงไปซึ่งเราเอาของใหม่ใส่เข้าไปเนี่ย มันก็ถึงจะเป็นเบอร์เดียวกัน แต่ ค่าพารามิเตอร์ต่างๆอาจจะไม่เท่ากันนะครับ อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่า MOSFET บางทีเบอร์เดียวกันแต่ว่าต่างยี่ห้อกันอย่างเงี้ย ต่างล็อตการผลิตกันนะมันมันมีผลทั้งหมดเนาะ นะครับ ทางที่ดี ถ้า ถึงขั้นว่า ต้องมีการเปลี่ยน MOSFET เนี่ยที่ดีที่สุดนะครับก็ควรจะเปลี่ยนทั้งหมดเนาะ เปลี่ยนทั้งสี่ตัวมันก็จะดีที่สุดเราซื้อ MOSFET ใหม่ สี่ตัวเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทั้งสี่ตัวแต่ทีนี้พูดถึงว่าการซ่อม ถ้าถ้า MOSFET มันเสียตัวเดียวเนี่ยเราเปลี่ยนทั้งสี่ตัว นะ คือถ้าถ้าลูกค้าหรือเพื่อนๆสามารถซ่อมเองได้เนี่ยโอเคนะครับท่านเปลี่ยนทั้งสี่ตัวได้เพราะว่าเราทำเองมันจะไม่มีค่าแรงช่างใช่ไหมฮะมันก็จะประหยัด อ่า อ่าค่าซ่อมลงไปอีกแต่ว่าถ้าเราทำเองไม่ได้นะครับ ถ้าส่งมาซ่อมเนี่ยให้ช่างเปลี่ยน MOSFET ทั้งหมดเนี่ย เสียแค่ตัวเดียวแล้วเปลี่ยนสี่ตัวค่าซ่อมมันจะเยอะนะฮะ มีค่า MOSFET ไหนจะค่าแรงช่างเมื่อมัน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 ค่าซ่อมมันจะสูง นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมซ่อมเนี่ยผมก็จะเลือกเปลี่ยนเฉพาะตัวที่มันเสียเนาะเพื่อประหยัด ค่าซ่อมให้ลูกค้านะครับ แต่ทีนี้สาเหตุ โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันน้อยผมว่ามันมันน้อยนะที่จะเกิดจาก MOSFET เพราะว่า อ่า ไฮอินเวอร์เตอร์เหล่านี้ นะครับผมซ่อมไปไม่น่าไม่ไม่คิดว่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยตัวแล้วนะที่ที่ซ่อมไป ที่ตั้งแต่ซ่อมตั้งแต่ซ่อมไปน่าจะเกินห้าร้อยตัวเนาะ นะฮะทีนี้มันก็มีหลายปัจจัยบางคนซ่อมไปเอาไปใช้กลับไปใช้เป็นปีๆก็ไม่มีปัญหาบางบางบางท่านซ่อมไปเอากลับไปใช้วันเดียวพังก็มีบางท่านซ่อมไปใช้ได้สองอาทิตย์พังก็มีนะครับ บางท่านซ่อมซ่อมไปกลับไปใช้สองปียังไม่พังก็มี นะมันมันหลายปัจจัย อาการ อ่า MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับแต่โดยหลักๆเลยจะเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า หลักๆเลยนะฮะจะเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าไม่เสถียรนะครับไฟฟ้าไม่เสถียร อ่าเป็นเป็นเหตุนะครับลำดับที่สองก็คือ พวกปลั๊กไฟหลวม เวลาเรา เราเสียบปลั๊กปลั๊กมันหลวมเนี้ยใครถอดปลั๊กเข้าถอดออกถอดเข้าบ่อยๆเนี้ยมีโอกาสเสี่ยงที่ MOSFET จะช็อตนะ นะครับ มันหลายปัจจัยบางทีจะบอกว่าเอ้ย MOSFET มัน อาจจะ ไม่ดีหรือเปล่าทำงาน เข้ากันไม่ได้หรือเปล่ามันมันน้อยนะผมว่าโอกาสน้อยนะฮะโอกาสน้อยมากนะครับ ก็โอเคฮะสำหรับตัวนี้ก็เปลี่ยน MOSFET นะครับเปลี่ยนฟิวส์ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกติก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ